สวัสดีค่ะ จะเที่ยงคืนแล้วถ้าใครยังไม่นอนมาเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ วันนี้ แหมมันมีความตื่นเต้นเพราะว่าได้รับพัสดุปริศนามาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ใครไหนอื่นไกลก็เป็นแบรนด์ MITH นะคะ ของคุณพอเรานี่เอง เข้าใจว่าวันนี้น่าจะเป็นวันแรกนะคะที่แบรนด์ MITH นะคะเปิดตัวกลิ่นใหม่ Crystal Flower ซึ่งเป็นงานนะคะที่จ้าง perfumer จากต่างประเทศทำ ก็น่าจะเป็น สืบเนื่องมาจากอีกกลิ่นหนึ่งนะคะที่ขายดิบขายดีที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะก็คือกลิ่น Silver Sparkle เนี่ยนะคะตัวนี้นะคะที่ขายดิบขายดีหมดแล้วหมดอีกไปนะคะก็ก็ ก็ถือว่าเป็นงานสานต่อถือว่าเป็นงานสานต่อจาก Silver Sparkle นะคะซึ่ง Silver Sparkle เนี่ยน่าจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะคะของวงการน้ำหอมไทยที่แบรนด์น้ำหอมไทยจ้างสุคนธกรนะคะระดับ Master Perfume จากต่างประเทศ ชื่อว่าคุณนาตาเลียลอสัน นะคะมาปรุงกลิ่นนี้ให้ ซึ่งผลงานของคุณนาตาเลียลอสันเนี่ยถ้าพูดไปนะคะทุกคนจะต้องรู้จักอย่างเช่น น้ำหอมกลิ่นแป้งเด็กของบูการีเลลาโบ แบล็กโอเพียมอองเคลนัว เหล่านี้ล้วนแต่เป็นงานของคุณนาตาเลียลอสันทั้งสิ้นนะคะซึ่งการที่ master perfumer ระดับนี้มาปรุงให้แบรนด์ไทยอ่ะถือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่มากนะคะ เรื่องนี้โกเขียนลงไปในนิตยสาร จี คิว ด้วยจะตีพิมพ์ในฉบับเดือนมีนาคมนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเบิกฤกษ์และถ้าโกเดาไม่ผิดนะคะ พัสดุปริศนากล่องนี้จากแบรนด์ MITH เช่นเดียวกันนะคะ ที่ส่งมาเนี่ยก็น่าจะเป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่อยู่ในคอนเซปต์เดียวกันก็คือใช้ Master Perfumer ชาวชาวต่างประเทศนะคะ มาช่วยปรุงน้ำหอมให้ นะคะ ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะ ชื่อแต่ว่าวันนี้ทางแบรนด์เพิ่งเปิดตัวว่าชื่อกลิ่น Crystal Flower ดังนั้นคืนนี้ดึกๆนะคะ ถ้ายังไม่นอนก็อยู่เป็นเพื่อนกันแกะกล่องก่อนว่าจะใช่ Crystal Flower ไหม แล้วถ้าใช่กลิ่นจะเป็นยังไงนะคะ เรามาติดตามกัน ไม่รีไม่รอไม่แลใดๆนะคะ เริ่มแกะเลย อันนี้ก็เป็นกล่องเซอร์ไพรส์จากทางแบรนด์นะคะ เป็นกล่องเซอร์ไพรส์แต่ไม่ใช่กล่องสุ่มนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพอเลยที่ส่งมาให้คิดถึงกันตลอดนะฮะ อ่ะ มี MITH We Wish You a Christmas Greeting นะคะ May the Sweet Magic of Christmas อันนี้ก็เป็นการ์ดที่ทาง MITH ส่งมา สีแดงทองแบบนี้ก็นึกถึงตรุษจีนเบาๆนะคะ มา อ่ะ แล้วอันนี้ อันนี้สงสัยคุณพอจะรู้ว่าเราชอบนะคะ ก็ส่งมาให้อีกแล้ว ก็คือเทียน เทียนหอมกลิ่น cherry syrup นะคะที่คุณพอทำแล้วก็บอกว่าจะทำครั้งเดียวแล้วไม่ทำอีกเพราะว่าขาดทุนนะคะเนื่องจากใช้น้ำหอมในการผสมเทียนเนี่ยเยอะมากถ้าเกิดใครเคยทำเทียนนะคะจะต้องจะทราบว่าอัตราผสมส่วนของน้ำหอมกับเทียนเนี่ยมันจะต้องแบบเยอะจริงๆไม่งั้นมันจะไม่ได้กลิ่นนะถ้าเทียนเนี่ยนะคะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะคะก็คุณพอใช้อัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือสูงเข้มข้นกว่าน้ำหอมอีกต้นจริง คุณอัญญพัฒน์สวัสดีค่ะนี่อันนี้ แค่แกะก็หอมแล้วนะคะนี่ก็ขอบคุณคุณพอด้วยเช่นกัน เนาะมาแล้วก็หลักใหญ่ใจความของเราวันนี้นะคะก็คือ น้อง ขวดนี้ซึ่ง ดูคร่าวๆเนี่ยเงาๆเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม Crystal Flower จริงๆเอาวันนี้ได้ลองวันนี้ได้ลองนะคะว่าเป็นอย่างไร แพ็กเกจเหมือนกัน นะคะเข้าใจว่าทางแบรนด์ MITH นะคะเริ่มจะทยอยปรับแพ็กเกจให้เป็นแบบนี้หมดนะคะตัวนี้ก็คือ MITH of MITH นะคะ Crystal Flower นะคะขนาดบรรจุ หกสิบมิลลิลิตร นะคะราคาขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะเท่ากันกับ น้อง Silver Sparkle นี่แหละแล้วก็แพ็กเกจเดียวกันสีเดียวกันเลยนะคะแตกต่างกันแค่ label ข้างหน้าเท่านั้นนะคะวันนี้ก็ อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะถือว่าถือโอกาสได้ลองกลิ่น Miss เอ่อ Crystal Flower เลยแล้วกันนะคะแต่เมื่อกี้นี้เปิดเทียนออกมาเนี่ยก็คือกลิ่นเทียนฟุ้งอยู่นะตอนนี้นะขนาดว่ายังไม่ได้จุดนะคะ เอามาลองดูกันแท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 น วิ่งแพ็กเกจเหมือนกันนะคะรูปร่างหน้าตาก็ เป็นแฝดแหละ นะคะเป็นแฝดนี่เหมือนกันเลยน้ำก็จะสีเข้ม น้ำก็จะสีเข้มกว่าหน่อย อ่า ไม่แน่ใจว่ามีใครได้ไปลองที่เคาน์เตอร์หรือยังนะคะเข้าใจว่าวันนี้ที่เคาน์เตอร์จะปล่อยน้อง Crystal Flower เนี่ยเป็น วันแรกนะคะก็เดี๋ยวฉีดลองกันเลยแล้วเนาะแล้วก็ระหว่างรอเราก็จะมาอ่านผลงานของสุคนธกรสุคนธกรท่านนี้ให้ฟังว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะคะเริ่มเลย เต้น Floral Fruity เลย เราได้กลิ่นดอกไม้หวานๆคล้ายๆมะลิแล้วก็แน่นอนว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ feminine นะคะถ้า Silver Sparkle เป็นแบบผู้ชายเท่ๆยูนิเซ็ก ผู้หญิงใช้ได้อะไรเงี้ยตัวนี้ก็ feminine เลยนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ bottle to share ตัวนี้ก็ผู้หญิงเราได้กลิ่น อืม หวาน จะว่าอมเปรี้ยวไม่อมเปรี้ยวนะคะ ก็คือหวานเคล้าคลอกัน แล้วมีความจุยซี่ของผลไม้สุกนะคะ กับดอกไม้หวานๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะได้กลิ่น อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการมั่วซั่วไปนะคะและความรู้สึกโกจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าโน้ตที่แท้จริงนะคะ ของน้อง Crystal Flower เนี่ยขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ Top Note เป็น Peach กับ Orange เราไม่ได้ Orange เท่าไหร่ แต่ว่า Peach เนี่ยได้แน่นอนนะคะ Middle Note เป็น freesia jasmine magnolia pink rose jasmine ได้กลิ่นตั้งแต่ตอน top เลยนะคะ แต่เป็น jasmine แบบไม่คาว ไม่ indolic ไม่ขี้นะ เป็น jasmine แบบหวานหวาน <coughs> ไม่สดเขียวด้วย หวานหวานนะคะ ส่วน base note เป็น white musk cedarwood กับ amber ก็ structure นะคะ โครงสร้างเนี่ยไม่มีอะไรหวือหวา ไม่มีโน้ตอะไรแปลก ทุกคนจะคุ้นเคยโน้ตแบบนี้นะคะ ก็ตรงกับคอนเซปต์ของแบรนด์ที่บอกไว้ว่า ถ้าตัวเอ่อ Silver Sparkle ของของคุณนาตาเลียลอสันปรุงเนี่ยนะคะ เป็น simply refine ก็คือความเรียบง่ายนะคะ ความเรียบง่ายที่ ความเรียบง่ายที่หรูหรานะคะ ความเรียบง่ายที่เป็นงานประณีตศิลป์นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Crystal Flower ก็เป็น simply beautiful นะคะ ก็คือเป็นความเรียบง่ายที่สวยงามนั่นเองนะคะ แล้วเราก็มารู้จักกับสุคนธกรกันนะคะ ถ้าอ่านชื่อสุคนธกรผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ชื่อคุณ Hamid Merati-Kashani นะคะ คุณฮามิด เมรติคาชานีเป็นสุคนธกรผู้ชายนะคะ ชาวฝรั่งเศส สังกัดอยู่ในบริษัทเดียวกันกับของคุณนาตาเลียลอสัน ก็คือพูดง่ายๆว่าทางเดาว่าทาง MITH นะคะ คงจะทำสัญญาว่าจ้างให้บริษัท Firmenich เนี่ยเป็นคนออกแบบกลิ่นให้นะคะ ในกลิ่นนี้ในคอลเลกชันนี้นะคะ โดยที่ผลงานของคุณฮามิชเนี่ยนะคะ ต้องอ่านว่าคุณฮามิชเนาะ ผลงานของคุณฮามิชเนี่ยก็มีที่ดังๆหลายตัวไม่แพ้คุณนาตาเลียลอสันนะคะ แต่ว่าที่น่าจะถูกใจแล้วก็คุ้นหูแฟนๆน้ำหอมชาวไทยเนี่ยก็คือ พี ดี เอ็ม หรือ Perfume de Marly นะคะ ซึ่ง Perfume de Marly เนี่ยนะคะ กลิ่นดังๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นเลตันเนาะ ทั้งเลตันและ Layton Exclusif นะคะ เป็นฝีมือคนปรุงท่านเดียวกันกับคุณฮามิดนะคะ ก็คือคุณฮามิดเดี๋ยวก็เป็นฝีมือคนปรุงคนเดียวกันกับ Crystal Flower นี้เองนะคะ แล้วก็มีอีกกลิ่นหนึ่งที่กลิ่นจะ hint มันจะไปคล้ายๆกับ Love Don't Be Shy นะคะ ก็คือกลิ่น Oriana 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 ที่เป็นขวดสีชมพูสดๆนะคะ ตัวนั้นก็ไปดมมาแล้วคิดว่าชอบ Love มากกว่านะคะ แล้วก็ผลงานอื่นๆของคุณ เอ่อฮามิดก็เช่น Paul Smith Essential นะคะแล้วก็ Valentino นะคะไม่ว่าจะเป็น Valentina Myrrh Absolu นะคะ Valentina Rosa Absolu นะคะ Yardley Gentleman Sauvage นะคะ Yves Saint Laurent นะคะตัวลายแพงของเขานะคะอ่านชื่อไม่ออกนะคะแล้วก็มี Crystal Flower นะคะแล้วก็จะเป็นตัว Carolina Herrera นะคะตัว ซี เอช Insignia อ่านอันนี้อ่านชื่อผิดแน่นอนน่าจะเป็นภาษาอิตาลีนะฮะก็ ดูจากผลงานแล้วนะคะอ๋อแล้วก็ Jean Paul Gaultier ตัว Scandal Gold ด้วยนะคะดูจากผลงานแล้วนี่นะคะคุณคุณฮามิดเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ถนัดปรุงได้ทั้งน้ำหอมผู้ชายและน้ำหอมผู้หญิงแต่ว่าจะค่อนไปทางผู้หญิงหน่อยนะคะเพียงแต่ว่าตัวผู้ชายที่เขาปรุงก็คือเลตันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อเสียงแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเข้าใจว่าแฟน พี ดี เอ็ม หรือ Parfums de Marly หลายๆคนเนี่ยก็คงจะคุ้นเคยกับเลตัน เนาะตัวนี้เนี่ยนะคะโหฉีดไปสเปรย์ก็เยอะพอสมควรตอนนี้กลิ่นก็ค่อนข้างตีขึ้นนะคะแล้วก็ชัดเจนตัวนี้น่าจะเป็นน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมผู้หญิงที่อาจจะออกหวานหน่อยนะคะแต่ไม่ได้หวานจัดที่สำคัญก็คือเป็นโทน fruity floral ที่ไม่ได้ค่อนไปทาง gourmand ที่จะเป็นหวานขนมอบ ขนมขนุกลูกไม้อะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่ narcotic floral ที่เป็น floral ดอกไม้ขาวกลิ่นฉุนรุนแรงไม่ใช่นะคะตัว Crystal Flower เนี่ยนะคะเป็นการ balance กันของผลไม้สุกฉ่ำนะคะในช่วง top แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยดอกไม้ก็มีพื้นที่พอสมควรเช่นกันนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ดอกน้ำหอมที่มันจะเอียงไป fruity หรือเอียงไป floral มากนะคะเป็น balance ที่อยู่ตรงกลางแล้วก็กลิ่นอย่างที่คอนเซ็ปต์ใกล้ๆกันกับตัว Silver Sparkle เลยนะคะคือไม่ได้แนมไม่ได้ขายความแปลกนะคะไม่ไม่ได้นำเสนอความแปลกใหม่ไม่ได้ใช้วัตถุดิบที่แปลกหรือว่าโทนกลิ่นที่แหวกแนวที่ niche จัดจนแบบจนแบบได้ยินได้กลิ่นเลยจะต้องเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเป็นความเรียบร้อยและเป็นความเรียบง่ายของผลงานที่ เข้าถึงได้ง่ายดมแล้วมีความสบายใจแล้วก็กลิ่นเนี่ยเดาใจไม่ยากก็คือแบบไม่จำเป็นจะต้องผ่านน้ำหอมมาเยอะถึงจะ appreciate กับผลงานทั้งสองขวดนี้ได้นะคะคนที่เริ่มต้นใช้น้ำหอมหรือว่าคนที่อยากหาน้ำหอมดีๆสักอันนึงสักขวดหนึ่งเนี่ยใช้เป็นประจำทุกวันนะครับเพราะว่าราคา หกสิบมิลลิลิตร หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้าเก้าสิบเก้า ไหม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ถือว่าราคาอยู่ในระดับกลางๆนะไม่ได้ถูก แต่ว่าก็ไม่ได้แพงมากจนเกินไปนักนะคะเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายทั้งสองอย่างก็คือกลิ่นมันเข้าถึงได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายราคาก็เข้าถึงได้ง่ายวิธีการสั่งซื้อก็เข้าถึงได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะไม่ต้องปีนกระไดดมนะคะสองกลิ่นนี้นะคะเป็นกลิ่นที่ใครดมแล้วก็อ๋อ ใครดมแล้วก็หอมนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมส่วนตัวของท่านนะคะ ว่าท่านชอบน้ำหอมแนวนี้ไหมนะคะ ถ้าท่านชอบ aromatic fougère หรือว่าโทน citrus เย็นๆ คมๆนะคะ ตัว Silver Sparkle ก็หล่อเลยสำหรับท่าน หรือว่าถ้าท่านเป็นแบบ สาวใสวัยทำงานนะคะตั้งแต่ได้ตั้งแต่เด็กมหาลัยจนถึงวัยทำงานต้นๆเนี่ยนะคะอยากได้กลิ่นหอมที่แบบใครเห็นใครก็นึกรัก ใครเห็นใครก็ชื่นชมนะคะ ก็ Crystal Flower นะคะ แล้วก็ถามว่าสมชื่อ Crystal Flower ไหม จะบอกเลยว่าสมชื่อ เพราะว่าใสเป็นแก้วเป็นแสงอะคุณมันไม่ได้แบบ เข้มข้นขุ่นฉุนรุนแรง ไม่ใช่มันมีความ fruity ฉ่ำๆแต่ไม่เขียวนะนะคะ แล้วก็ดอกไม้หวานๆกลมกลืนกันอยู่ตรงกลาง มันมีความสว่างอยู่นี้ แล้วก็บางครั้งบางตอนเนี่ยนะคะโกดนึกถึงน้ำหอมตัวของ La Chatte de Papillon ของ L'Artisan อ่ะ เออ ก็ ก็จะมี hint กันนะตรงนั้นเพียงแต่ตรงนั้นนะจะมี จะมีซ่อนกลิ่น เดี๋ยวตัวนี้ไม่มีซ่อนกลิ่นนะคะ จะเป็นมะลิกับ freesia ทั้งมะลิและ freesia เนี่ยเป็นมะลิเป็นดอกไม้ที่ฉ่ำน้ำด้วยนะ ไม่ใช่มะลิเขียวขี้ indolic ฉุนๆแก่ๆ ไม่ใช่ มันมีความฉ่ำน้ำอยู่ในนี้นะคะ มันก็เลยเหมือนกับ ดอกไม้ขาวที่ที่อยู่ในน้ำแล้วที่มันลอยน้ำแล้วก็แสงแดดไปส่องตกกระทบแล้วประกายแสงมันออกมา มันเป็น Crystal Flower ในเชิงนั้นไม่ใช่ว่าเป็นดอกไม้ที่ทำจากแก้วนะ แต่ว่ามันมันมีความประกายอะอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็คิดว่ากลิ่นนี้เนี่ยทุกเพศทุกวัยใครๆใช้ได้ ผู้ชายก็ยังจะเอามาใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้หวานจัดอะไรเลยนะคะ เพียงแต่ว่า ถ้าเป็นคนที่บุคลิกแบบ <coughs> น่ารักเข้าถึงง่ายอ่อนหวานหน่อยเนี่ยก็จะ match กับบุคลิกตัวนี้เลยนะคะผู้หญิงผู้หญิงแล้วก็แต่ว่าผู้ชายก็ยังคงยืมใช้ได้ตัวนี้ก็ก็จะแบบหวานๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เป็นงานที่เนียบแล้วก็เรียบร้อยจริงๆ เท่าที่ดมนะคะตอนนี้เนี่ยกลิ่นค่อนข้างกลมนะคะ ระหว่างผลไม้กับดอกไม้ไม่ยังไม่มีอะไรกระโดกกระเดกแล้วก็กลิ่นนะตอนนี้นะคะก็ไม่ได้พัฒนาไปจากในตอนแรกมากมายนักเดาทางได้ว่ากลิ่นก็น่าจะ smooth แบบนี้แหละนะคะ กลมๆแบบนี้แหละไปตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย ดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะโกก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะจากบ้าน MITH ที่ เข้าถึงง่ายในทุกๆเส้นทางนะคะในทุกๆทางแล้วก็การันตีว่าซื้อกลิ่นนี้ไปก็น่าจะมีคนรักมากกว่าคนเกลียดนะคะกลิ่นยังนึกไม่ออกเลยว่าใครจะไม่ชอบน้ำหอมประมาณนี้นอกจากคนที่แบบ เขาแบบอยากได้อะไรที่มันแหวกแหวกหรือว่าอยากได้อะไรที่มันไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ ตัวนี้อาจจะ character ไม่ชัดเจนมากนักนะคะ แต่ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะคะ ผลงานระดับ Master Perfumer แบบนี้นะคะ ในราคาจับต้องได้ แล้วก็ในแบรนด์ไทยกันเองก็อยากแนะนำว่าให้ไปหาโอกาสลองกันนะคะ ส่วนใครที่โกยังติดของรางวัลอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ จะส่งตัวนี้ไปให้ลองด้วยเช่นกันนะคะ ยังไงคืนนี้ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชม เดี๋ยวโกใช้ตัวนี้ไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ แล้วจะมา สรุปให้ฟังอีกทีว่าเป็นยังไง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ